ไปดูการเมืองในเกาหลีใต้กันบ้างค่ะหลังจากที่รัฐสภามีมติถอดถอนผู้นำของเกาหลีใต้นางสาวพัคกึนเฮนะคะล่าสุดกลุ่มผู้ประท้วงที่เคยประท้วงต่อต้านกันก่อนหน้านี้ก็ออกมารวมตัวกันแสดงความยินดีอยู่บนท้องถนนค่ะหลังจากที่มีมติถอดถอนออกมาเนื่องจากนางสาวพัคกึนเฮให้คนสนิทเข้ามาแทรกแซงการบริหารประเทศนี่นะคะเป็นบรรยากาศของกลุ่มผู้ประท้วงที่มารวมตัวกันแสดงความยินดีอยู่บนท้องถนนค่ะหลังจากที่ประท้วงติดต่อกันมานานถึงเจ็ดสัปดาห์แล้วผู้ประท้วงหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าหลังจากนี้จะยังเดินหน้ากดดันต่อไปจนกว่าจะมีคำตัดสินจากศาลรัฐธรรมนูญที่อนุมัติถอดถอนขั้นสุดท้ายที่อาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนนับจากนี้ซึ่งถ้าคำตัดสินออกมายืนยันว่าจะให้ถอดถอนนั่นก็หมายความว่าเธอจะต้องหลุดจากตำแหน่งเป็นการถาวร ขณะที่ผู้ประท้วงหลายคนนะคะก็ต้องการให้เจ้าหน้าที่สอบสวนคดีที่มีที่เธอมีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าการถอดถอนตามมติของสภานั้นจะมีผลให้นางสาวพัคกึนเฮหยุดทำหน้าที่เป็นเพียงแค่การชั่วคราวเท่านั้นค่ะแต่ยังคงอยู่ในตำแหน่งของประธานาธิบดีในประเทศต่อไปแล้วก็การจะไปสอบสวนเรื่องราวอื้อฉาวต่างๆนั้นก็ทำไม่ได้ด้วยก่อนหน้านี้นะคะนางสาวพัคกึนเฮยังถูกกล่าวหาว่าไปละเมิดรัฐธรรมนูญทำผิดหลายเรื่องตั้งแต่เรื่องการไปติดสินบนการใช้อำนาจในทางมิชอบข้อกล่าวหาเหล่านี้ก็เป็นการสืบเนื่องมาจากการไปสอบสวนนางชอยซุนฮิวซึ่งเป็นคนสนิทของเธอค่ะที่ตัวเองก็กำลังรอคำตัดสินในคดีฉ้อโกงและยักยอกทรัพย์อยู่ค่ะ